ตอนนี้เราก็อยู่กับเกาะที่โคตรจะธรรมชาติธรรมชาติ คันที่ว่ามีสัตว์หายากใกล้สูญพันธุ์อย่างเช่น นกเงือก สถานที่ที่โคตรจะเหมือนสวรรค์สรรสร้างสำหรับการพักผ่อน แต่คนส่วนมากกลับไม่มากัน เพราะว่าต้องเดินทางหลายต่อ ไม่ว่าจะเรือเฟอร์รี่ ต่อด้วยรถยนต์ เรือหางยาว ซาเล้งกับเกาะแดนสวรรค์สรรสร้าง นั่นก็คือ เกาะพลวย อ่าวซี
ตอนนี้อยู่ที่ สุราษฎร์ กำลังจะเดินทางไปที่เกาะพระด้วยนะ
และอันนี้ก็คือตารางสำหรับการเดินเรือ สามารถไปเช้าเย็นกลับได้ ค่าเรือคนละ 350 บาท ถ้าซื้อขาไปขากลับก็จะได้ส่วนลด 10%ส่วนตัวขอแนะนำให้ซื้อตั๋วไปกลับเลย แล้วบอกเขาว่าให้เปิดเป็น open ในกรณีนี้ ถ้าสมมุติว่าไปเที่ยว one day trip แล้วติดใจอยากอยู่ต่อ ก็สามารถปรับเปลี่ยนวันเลื่อนได้ตามระยะเวลาที่กำหนด เสร็จแล้วเราก็ไปฝากรถ เขาคิดวันละ100และมีบริการรับส่ง ขาไปเขาก็ขับรถพ่วงข้างน่ารักน่ารักไปส่ง เสร็จแล้วก็นั่งรถหนอนต่อเพื่อไปท่าเรือ อันนี้ฟรีนะ
อ๋อ รถมาได้เลย เจอกันเมื่อคืนนี้
ไปแล้วพี่
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวพี่ถ่ายทำนี้ไปเลย เดี๋ยวถ่ายไปคนขับไปด้วย
ขอบคุณครับ
แต่คนก็มีไปกันปะปาย
เว้ย อันนี้ช็อตนี้สวยนะ
สวยสวยอะไรแบบสวย
ไปพังงานได้ด้วยเหรอ
โอ้ยเถอะเนี่ยนอนที่ตามชายทะเลนะ
นั่งกันอยู่สองตัว
เฮ้ยช็อตนี้สวย
น้องหมาก็ ถึงไอโลตัวเล็กตัว
ถึงแล้ว
มีแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปเกาะพระรวยนะฮะ เกาะพระรวยก็เป็นเกาะเกาะหนึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับเกาะสมุยฮะ แต่คนไปเที่ยวน้อย เพราะว่า ด้วยสาเหตุอะไรไม่รู้อาจจะ ระบบสาธารณูปโภคไม่ค่อยสะดวกไหมเพราะไฟไม่ค่อยมีไฟไม่มีนะครับ เป็นเกาะแบบยังธรรมชาติอยู่ คนไปเที่ยวน้อยมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเขาบอกสวยมากมีนกเงือกทั้งเกาะเลย ค่าเรือไปเนี่ยฮะคนละ 350 บาทที่ไปเกาะพระรวยเนี่ย แต่ถ้าเกิดใครมาซื้อตั๋วถ้าซื้อตั๋วไปกลับได้ลด 10%นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกาะที่เราจะไปเนี่ยเขาบอกว่ามันยังเป็นเกาะแบบ สะอาดธรรมชาติยังอยู่เต็มเลย มันจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ท่าเรือดอนสัก เพราะว่าเราไปถึงเร็ว เราก็เลยต้องรอนาน แล้วด้วยความอยู่ไม่สุขเนี่ย มันก็ต้องสำรวจปะวะ ก็เดินรอบไปเลยสิครับ
เขียวๆนี้เป็นจุดจำหน่ายตั๋ว ถ้าสมมติว่าใครยังไม่ได้จองมาก็มาจองตรงนี้ได้เลยเหมือนกัน อันนี้เป็น จุดแบบว่า ทางไปเรือนะแบบสำหรับ พนักงานมั้งแต่แบบว่าเดี๋ยวรู้สึกว่าวิวดีมาก เนี่ยมันเป็นทางแบบนี้เห็นปะ ทางแบบด้านหลังอ่ะ เนี่ย แล้วก็ สามารถไปนู่นได้เลย น่าเดินไปอยู่แต่ว่าเขาให้เดินมาแค่นี้ แค่นี้ก็ดีแล้วนะเห็นวิวแบบชัดเจนมากเลย สวยดี ชอบทางแบบนี้
ต้องขอบอกก่อนเลยว่าสภาพแวดล้อมแถวท่าเรือรอบๆสวยงามมาก บรรยากาศดี เจอวิวแบบนี้นั่งไม่เบื่อเลย เดินไปเดินมาก็ไปเจอกับจุดชมวิวด้านบน มองไปแล้วสบายตามาก ใครขี้เกียจนั่งรอแบบผมแนะนำมาด้านบนเลย นั่งชิลๆจิบกาแฟได้เลย
ใครเบื่อเบื่อ รอเรือหรือว่ามาเรือเร็ว ด้านบนก็มี ของกินแล้วก็วิวสวยด้วยนะ โห เดินเล่นไปเดินเล่นมา ร้านอาหารด้านบนแบบมันมีจุดชมวิวแล้วก็มี พระด้วยนะ ไม่รู้ว่า ไปยังไงแต่ว่าตอนนี้มาจุดชมวิวละ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหาร Sea View นะครับซีฟู้ด Sea View ที่ท่าเรือราชาเฟอร์รี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปที่เกาะพระรวยนะครับ เรือจะออก9โมงเช้านะครับ
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ขนของขึ้นเรือนะก็เลยแบบว่าไม่มีมือจะถ่ายเลย นี่ก็ รอบเรามี สี่คนไปเกาะพะรวยนะ ก็ มันเหมือนเป็น เกาะที่แบบบูมช่วงหนึ่งอะนะแต่ว่าช่วงนี้ คนเหมือนไปเที่ยวเกาะสมุยกันเยอะกว่านะ
ตอนนี้เราจะไปที่หมู่เกาะพระรวยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เรืออะไรนะฮะ
อาเบกวันครับ
อาเบกวันใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงนะครับ
ชั่วโมง40ครับพี่
ชั่วโมง40นะครับ วันนี้มีผู้โดยสาร4 คน
ครับ
โอ
มัน้เป็นบางวันนะพี่บางวันก็เยอะบางวันก็
เสาร์อาทิตย์ก็เยอะใช่ไหมครับคนละ4 คนคุ้มไหมฮะเนี่ย4 ชั่วโมง
ก็ต้องวิ่งนะพี่เพราะว่าเราเปิดเส้นทางแล้ว
เวลาขับเรือไปนี่เคยเห็นปลาเห็นอะไรขึ้นมาบ้างไหมครับ
ก็มีครับพี่
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับครับ
โอ้โหนี่เครื่อง เยอะไปหมดเลยเครื่องมือสื่อสารนี่เครื่องมือสื่อสารเลยครับ
ครับนี่ โตไปในห้องอ่านหนังสือห้องเครื่องครับผมในห้อง CO2 ครับ
อ๋อ โอเคขอบคุณมากกัปตันหล่อนะครับกัปตันหล่ออ๋อกัปตันชื่ออะไรครับผม
ชื่ออะไรชื่อจริงชื่อเล่น
ชื่อเล่นครับชื่อเล่น
ชื่อบอลครับ
ชื่อบอลครับใครอยากเจอกัปตันนี่ก็มาเรืออาเบกวันลำนี้ได้นะฮะ
ครับผม ครับรอทุกคนครับ
รอทุกคนเลยครับเขาบอกรอทุกคนเลยครับโอเค
บาย
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ย เราจะไปหมู่เกาะพระรวยฮะเกาะพระรวยก็คือที่เห็นแหลมๆอยู่ตรงหน้าที่มียอดแหลมๆตรงนู้นน่ะหมู่เกาะพระรวยแล้วถ้าเกิดตรงนู้นเนี่ยอันนู้นใหญ่ๆเกาะใหญ่ๆอันนั้นคือเกาะสมุยนะครับ นี่ว่า เกาะพระรวยที่เราจะไปเนี่ยมันก็คืออยู่ในหมู่เกาะอ่างทองนะครับตรงเนี้ยมันจะเป็นทะเลอ่าวไทยนะครับทะเลอ่าวไทยก็จะมีหมู่เกาะอ่างทองเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะนางยวนพวกนี้ก็จะอยู่ในอ่าวไทยทั้งนั้นเลย นะครับแต่เกาะพระรวยเนี่ยคนยังมาเที่ยวน้อยอยู่นะครับเพราะว่า ระบบอำนวยความสะดวกอะไรก็น้อยแต่เขาบอกว่าธรรมชาติสวยมากนกเงือกมีทั้งเกาะนกเงือกธรรมชาตินะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าความสวยมันจะเป็นยังไงได้จะเป็นยังไงบ้าง แล้ว อันนะ
อยากหาที่อาบแดดซะหน่อย
จำไม่พอขนาดนี้
ไม่พอ
โอเค
นี่วันธรรมดา แทบจะไม่มีคนเลยนะเกาะพระรวย บวกกับว่าวันสงกรานต์ด้วยมั้งคนเลยแบบว่าไปเกาะสมุยกันเยอะกว่า ไปเกาะพระรวย แต่เขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์อะ คนไปเยอะ พูดว่าอะไร อ๋อ ได้ครับ ตอนนี้ก็ กำลังเดินหน้าไปเกาะพะรวย นี่เลย เห็นสันแหลมนั่นไหม ใช่เลยครับ จะไปดู นกเงือก ไปตามล่าหานกเงือก อันนี้ก็กำลังจะเทียบเรือนะ ตรงนี้ก็เขาเรียกว่าอ่าวสองแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งรถไปอ่าวสี่กัน <coughs> จะไปพักที่อ่าวสี่ แต่ว่าอ่าวหนึ่งกับอ่าวสามเดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าอยู่แถบไหน เนี่ยมันจะเป็น ฝั่งนี้เนอะ เนี่ยด้านหลังอ่าวสอง ฝั่งอ่าวหนึ่งกับอ่าวสามน่าจะอยู่แถบนู้นแหละ อันนี้ก็ มาเรือราชาเฟอร์รี่ ด้านหลัง ที่นั่งมาตะกี้นะ ก็เดี๋ยวไปขึ้นรถกัน ไปเจอกันที่อ่าวสี่ เดี๋ยวต้องนั่งเรือไปอีกนะ นั่งรถมาเสร็จ นั่งเรือต่อ สามต่อ อ่าวสี่เรือสีรีสอร์ทนะ ต่อเรือต้องมาต่อ กลิ่นไอเค็มของทะเลแบบขึ้นแบบตีจมูกเลยนะ หอม หอมกลิ่นเค็มกลิ่นธรรมชาติ ตอนนี้ก็ ถึงที่พักแล้วนะ
นี่ก็เป็นห้องนอนนะครับ
ขึ้นมาเป็น
คืนละ 1,500
ชาวประมงเขาอาศัยอยู่
นอนได้ นะครับมีพัดลม
แล้วก็
นะฮะ
นี่คือบ้านหลังที่เราอยู่
ไฟแอร์ธรรมชาติ
โอ้มีหลายกิจกรรมมากเลย
เอาจบคนเดียวได้ก็ดีอ่ะเดี๋ยวไปปีนผา
เด็ก สุด
ทำไข่เจียวอร่อยนะคะตัวนี้
อ๋อ
ที่เห็นเขามาทำไข่เจียว
ไปดูนก พี่มีห้องน้ำไหมครับตรงนี้
นี่ไง
อ๋อ
นี่
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำจริงอ่ะ
แต่ว่าห้อง
เอาเสื้อไปเผื่อเดี๋ยว
ไม่อยู่ในห้องรวมห้องรวม ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไหนพี่
นี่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 
นะฮะ
ผม อ๋อนี่ นี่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 พี่ โอ้โอ้บินต่อแล้วบินต่อแล้วเดี๋ยว
มา
อ๋อ
มายืนฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวแป๊บนะครับลง
พี่อันนี้รังเขาใช่ไหมฮะ
ไม่เอา นู่น นู่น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 ปากเห็นไหมอยู่เนี่ยอยู่ในนั่นแหละปากมันเห็นไหม
อ๋อ คืออันเนี้ย
นั่นแหละปากแหลมนะ
เขาอยู่ในโอ่ง
ตัวเมียเนี่ยเขาจะอยู่ในโอ่งใช่ไหมครับ
ใช่ประมาณ3 เดือนกว่า
โม่ไทยปากโอ่ง
อ่า
อ๋ออันนี้ตัวเมียอยู่ในโอ่ง
ใช่คือ
แล้ว ทำไมเขาถึงต้องเอาดินมาปิดฝาโอ่งอะฮะ
คือเพื่อไม่ให้อะไรเข้าได้เลย
อืม
ไม่เอาไม่เอา
แล้วก็ตัวผู้จะเอาอาหารมาป้อน
ส่ง ส่งให้ตลอด
อ๋อ3 เดือนเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ย
ใช่จนกว่าฟักลูกลูกกว่าจะอาการจะบินได้แล้วตัวผู้เจาะ
นี่ก็ มาอยู่หน้า ชายหาดของ เกาะพะลวยละ อ่าวสี่ อ่าวใหญ่มากเลยนะ น่าอยู่มากเลย คือแบบภูเขาแบบลูกแบบใหญ่มาก ภูเขาลูกใหญ่หินสวย นะ ไม่รู้นะ ดู ชิลมาก ธรรมชาติดีอ่ะ หน้านี้เขาบอกว่าหมึกเยอะนะ ช่วง 16 เมษา 16-17 เมษาเขาบอกว่าหมึกเยอะ แต่ว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยเห็น นกเงือกเท่าไหร่ ถ้าอยากเห็นนกเงือกต้องรอประมาณปลายปี ช่วงนั้นจะออกมาเยอะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงวางไข่ ช่วงนี้เขาบอกว่าเป็นหน้าหมึก หมึกจะเยอะ นี่ก็ เป็นฝีมือของ ชาวบ้าน ชาวประมง ชาวพะลวยนะ บอกเลยว่าอร่อย แล้วก็สามารถบอกเขาได้ว่า เอาเผ็ด เอาไม่เผ็ดก็บอกเขา แต่นี่บอกเอาไม่เผ็ด อร่อยมาก <laughs> อร่อย
เนี่ยเว้ย ปากมันอ่ะ
อันนี้ปูสดๆจากเกาะ จากชาวประมงที่ ตักมาสดๆ แล้วก็ต้มสดๆ เนื้อต่างๆ ไข่ต่างๆ สุดยอด หวาน อร่อย
ตื่นเช้าวิ่งสบายเลย
วิ่งไว้เก็บแรงไว้ ออกไปนี่
EP หน้าพบกันบอกเลยว่ามันสุดๆ ห้ามพลาด กับการปีนเขาสุดเดือดที่เรียกว่าขิงข่าใบมะกรูด เอ้ยไม่ใช่ ขิงสุดๆ สุดท้ายนี้ก็ฝาก follow ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ